สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ร้อยเอ็ดรัฐมนตรีแรงงานลงพื้นที่ร้อยเอ็ดหนุนอาชีพอิสระโซนอีสานสร้างหลักประกันให้พี่น้องแรงงาน วันนี้เมื่อเวลา สิบนาฬิกานายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานเปิดโครงการประกันสังคมทั่วไทยสู่แรงงานภาคอิสระรุ่นที่สองพร้อมด้วยนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงแรงงานหัวหน้าส่วนราชการและเครือข่ายประกันสังคมในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดสุรินทร์กาฬสินธุ์มหาสารคามและยโสธรเข้าร่วมณโรงแรมเพชรการ์เด้นอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด โดยสำนักงานประกันสังคมได้จัดโครงการประกันสังคมทั่วไทยสู่แรงงานภาคอิสระที่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นรุ่นที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมการจัดนิทรรศการให้ความรู้จากหน่วยงานต่างๆ การออกร้านจำหน่ายสินค้าจากกลุ่มภาคีเครือข่ายและการรับสมัครผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ รวมถึงมีกิจกรรมมอบเกียรติบัตรให้แก่เครือข่ายที่สนับสนุนงานประกันสังคมดีเด่น ทั้งนี้นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวว่าผู้ประกันตนสามารถเลือกการคุ้มครองที่เหมาะสมกับตนเองได้เริ่มจากทางเลือกที่หนึ่งชำระเงินสมทบเดือนละเจ็ดสิบบาททางเลือกที่สองชำระเงินสมทบเดือนละหนึ่งร้อยบาทและทางเลือกที่สามชำระเงินสมทบเดือนละสามร้อยบาทโดยจะได้รับการคุ้มครองสูงสุดถึงห้ากรณีอาทิการเจ็บป่วยกรณีทุพพลภาพกรณีเสียชีวิตกรณีชราภาพและกรณีสงเคราะห์บุตรซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดมีผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ขึ้นทะเบียนทั้งสิ้น ห้าหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ราย ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านการเกษตรการแปรรูปอาหารและผู้รับจ้างทั่วไปซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนจนทำให้ร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจเป็นอันดับต้นๆของภาคอีสาน
อาชีพอิสระที่สมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ
ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับจากท่านรัฐมนตรีครับได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกหน่วยของส่วนราชการ
พลวรการ ลองมั่นตั้งใจ ในหลักในการสร้างหลักประกันทางสังคม ซึ่งตรงนี้ก็เป็นภาพรวม ซึ่ง ประกันในการช่วยประชาสัมพันธ์ ให้เข้าใจถึงผู้ประกัน
ครับส่วนข้อมูลด้านแรงงานของจังหวัด
คือเครือข่ายประกันสังคมในฐานะเป็นตัวแทนของสำนัก
ของจังหวัดร้อยเอ็ด ก็ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ
นั้น หากว่าท่านประสบอุบัติเหตุถึงขั้นพิการ
สาม สอง หนึ่ง
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะกับการเปิดงานโครงการประกันสังคมทั่วไทยสู่แรงงานภาคอิสระครั้งที่สองส่วนภูมิภาคอย่างเป็นทาง
สามสิบเก้า จำนวน เก้าพันสี่ร้อยแปด คน สองพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด คน โดยมีการ
เมืองร้อยเอ็ดนั่นเองนะคะที่ท่านได้ถ่ายภาพเป็นอีกหนึ่งช็อตด้วยกันค่ะ
วันนี้นอกเหนือจากจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วท่านต้องบอกว่าเป็นผู้ที่มีความสำคัญกับสำนักงานประกันสังคมนะครับในการที่จะไปสู่ผู้ประกอบอาชีพอิสระ ล่าสุดขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งครับเป็นกำลังใจให้กับทั้งห้าท่านนะครับ
ต้องขอแสดงความยินดีด้วย
จ่ายความคุ้มครองประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ไป
งานนอกระบบจำนวน สี่แสนเจ็ดหมื่น มาตรา สี่สิบ ที่ขึ้นทะเบียนของจังหวัดร้อยเอ็ดมีจำนวนมีกลุ่มแรงงานนอกระบบหรือกลุ่มผู้ผู้
ของสปสชมาดูแลท่านต่อ ในวาระสุดท้าย ผู้ประกันตนตามมาตราสี่ในวันนั้นถ้าเรามีลูกหลานหากเรามีเงิน จัด กิจกรรมในจังหวัดเรา
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดเปิดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ยูโรเค้กไฟว์เอเชียน ยู สิบเก้า บีช วอลเลย์บอลแชมเปี้ยนชิพ วันนี้เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกา ณ สนามกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดโรงเรียนเทศบาลหนองย่าม้า โรงเรียนกีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ยูโรเค้กไฟว์เอเชียน ยู สิบเก้า บีช วอลเลย์บอลแชมเปี้ยนชิพ โดยมีผู้แทนสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด คณะนักกีฬาผู้ฝึกสอน คณะกรรมการผู้ตัดสินและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธี นายบรรจงโคสิตจิรนันท์นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดกล่าวว่าด้วยสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยจังหวัดร้อยเอ็ดองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดและเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดได้รับเกียรติจากสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ยูโรเค้กไฟว์ เอเชียน ยู สิบเก้า Beach Volleyball Championship มีนักกีฬาจากประเทศทวีปเอเชียเข้าร่วมการแข่งขันจำนวนทั้งหมด สิบเจ็ด ประเทศ รวม ห้าสิบสาม ทีม เพื่อคัดเลือกทีมตัวแทนจากทวีปเอเชียเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี ชิงแชมป์โลก ที่จะจัดการแข่งขันขึ้นณสาธารณรัฐประชาชนจีนการจัดการแข่งขันครั้งนี้ใช้สนามกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดโรงเรียนเทศบาลหนองหญ้าม้าโรงเรียนกีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเป็นสถานที่จัดการแข่งขันระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกกันที่คณะกรรมการชั้นสูงประจำจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมพิจารณาตัดสินกรณีทหารกองเกินร้องขอความเป็นธรรม วันนี้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมสมาร์ทรูมชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด นายชูศักดิ์ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ในฐานะประธานกรรมการคณะกรรมการชั้นสูงประจำจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะกรรมการประกอบด้วยวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าฝ่ายสภากำลังมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด และเจ้าหน้าที่ทหารสำนักงานสัสดีจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมประชุมเพื่อพิจารณาตัดสิน กรณีทหารกองเกินจำนวนสามนาย ร้องขอความเป็นธรรม เนื่องจากเห็นว่าคณะกรรมการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัดสินไม่ถูกต้อง ทำให้ต้องเข้ากองประจำการ ทั้งนี้คณะกรรมการได้มีมติเห็นชอบตามที่ทหารกองเกินทั้งสามนาย ร้องขอความเป็นธรรม ซึ่งจะได้ดำเนินการตามพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ต่อไป ปิดท้ายข่าววันนี้ที่ร้อยเอ็ด งานนมัสการพระมหาเจดีย์ชัยมงคลในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยเจ็ด ปี ชาตการพระเทพวิสุทธิมงคล หลวงปู่ศรีมหาวีโร วันนี้เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ในงานนมัสการพระมหาเจดีย์ชัยมงคล ในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยเจ็ด ปีชาตการ พระเทพวิสุทธิมงคล หลวงปู่ศรีมหาวีโร โดยมีพระครูวัฒนธรรมมาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดเจดีย์ชัยมงคลเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนางภัควรรัตน์มณีสร้อยท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดร้อยเอ็ด ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการทั้งภาครัฐภาคเอกชนและพุทธศาสนิกชน เข้าร่วมณบริเวณพระมหาเจดีย์ชัยมงคล ตำบลผาน้ำย้อย อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด โดยงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อปฏิบัติธรรมและน้อมรำลึกถึง คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ซึ่งภายในงานประกอบไปด้วยขบวนสักการะพระมหาเจดีย์ชัยมงคล เวียนรอบพระมหาเจดีย์ชัยมงคล พิธีบวชชีพราหมณ์ เนกขัมมะ การแสดงพระธรรมเทศนา รวมถึงการสวดพระปริตรมงคล และปฏิบัติภาวนา การทำบุญตักบาตรตามชุมชน เพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ส่งเสริมพระพุทธศาสนาสืบทอดประเพณีภูมิปัญญาวัฒนธรรมท้องถิ่น และส่งเสริมการพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง และเกิดการบูรณาการทำงานขับเคลื่อนด้านท่องเที่ยวจากทุกภาคส่วนสู่จังหวัดร้อยเอ็ดต่อไปท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ